ที่นี่นี่ก็จะมีเปนะคะ เปเปสำหรับ สำหรับเด็กเขาถึงเวลาเลิกเรียนเขาก็จะมาเล่นกันนะมีที่เล่นกันเยอะแยะนะคะ เข้าได้นะคะ ไม่ได้เขาไม่ได้ห้ามนะ เรามีทางเข้านะมันมีทางเข้าอยู่ แต่ขี้เกียจเข้าไปนะคะ ทุกท่านเนาะ นี่ก็จะเป็นเปแล้วเป็นที่เล่นของเขาเนาะของเด็กๆเขานะคะ ทุกท่านเนาะ นี่เป็นที่เล่นของเด็กๆเขานะคะ ทุกท่าน อืม ดูถนนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคนนะคะ ทุกท่าน นี่ก็จะเป็นบ้านนะ ทางเข้าโรงเรียนนะคะ นี่ก็เป็นที่เล่นของเด็กทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยสวยไหมบ้านแบบนี้อยากได้จังอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยเนี่ย นี่ก็เป็นที่เล่นนะคะล้าไปข้างหลังมันจะเป็นตึกอีกนะเป็นตึกแต่มันตึกไม่สูงที่นี่ก็ไม่ทำตึกสูงนะคะ โรงเรียนเนาะ จะเป็นห้องที่ว่าลงตึกที่ว่าลูกสาวอยู่นะคะ ถ้าลูกชายอยู่ก็จะตึกนี้มาก่อนนี้นะแต่ลูกชายเขาย้ายโรงเรียนไปเป็นไปอยู่โรงเรียนที่อื่นนะคะ ลูกสาวลูกสาวยังอยู่นะคะ ทุกท่านเนาะนี่นี่นี่ชอบนี่จังเลยเนี่ยชอบมาก อืม นี่ไงคะนี่ตรงโน้นนี่ที่ไปเก็บผักเมื่อกี้นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สนามฟุตบอลนะคะ สนามฟุตบอล ใครลืมเสื้อไว้เนาะนั่นเนาะ สนามฟุตบอลของหญ้าหญ้าเทียมนะคะหญ้าเทียม นี่ แล้วก็ ยาวไปตรงโน้นนะยาวไปจนสุดลูกหูลูกตาเลยนะก็จะเป็นสนามฟุตบอลหมดเลยนะคะเป็นสนามฟุตบอลหมดเลยหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าเวลาหน้าหนาวเนาะตึกนี่นะเวลาหน้าหนาวเนาะ เนี่ยเวลาหน้าหนาวเขาก็จะมีตรงนี้นะไว้ให้ เวลาซ้อมบอลนะซ้อมฟุตบอลนะ เออเขาก็จะแบ่งเป็นเอ้ยวันนี้ ทีมไหนกี่โมงอะไรเงี้ย กลุ่มไหนมันก็ที่โรงเรียนนี้มันก็จะมีหลายรุ่นเนาะ รุ่น ผู้ใหญ่ก็รุ่นปานกลางแล้วก็รุ่นเด็กรุ่นเด็กเล็กอีกเนี่ยมันจะเป็นหลายหลายหลายทีมไง อืมแล้วก็จะแบ่งเวลากันแต่มันก็มีสองนะมีมีอัน มัวจัง มีอันนี้นะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะทุกท่านเนาะวิวสวยไหมคะสวยมากเลยนะคะวิว ก็จะมีตรงโน้นนะคะตรงโน้นก็จะเป็นสนามเทนนิสนะแบดมินตันนะเทนนิสแบดมินตันตรงที่ผ้าเขียวๆนะคะ จะเป็นพวกเทนนิสแบดมินตันยาวไปถึงโน้นก็เป็นโรงเรียนนะโรงเรียนหมดเลยข้างหลังหลังข้างๆเทนนิสแบดมินตันนะเป็นโรงเรียนหมดเลยนะแต่นี่เราถ่ายเฉพาะข้างหน้ามันนะคะ นี่เฉพาะข้างหน้านะคะก็มีสนามฟุตบอลเล็กๆให้เด็กเขาเล่นกันเวลาเลิกเรียนนะคะทุกท่านนี่ก็เป็น กิจกรรมเขาเก็บไม้เวลาย่างอะไรนี่เขาจะมีเตาย่างให้เด็กนะคะทำเป็นเหมือนย่างเอพวกขนมปังหรืออะไรอย่างนี้เนี่ย ถึงหน้าซัมเมอร์นะเขาก็จะทำอาหารให้เด็กกินนะคะเด็กทานนะ อืมที่เนี่ยนะคะ เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่ฝาก ที่ฝากเด็กไว้กับกับโรงเรียนตอนที่โรงเรียนเลิกนะพ่อแม่เขาก็ทำงานนะสี่โมงห้าโมงก็ถึงจะมารับเด็กนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นที่รถรถรถบัสรถรถเมล์นะรถเมล์เขาเป็นรถโรงเรียนนะเขาจะมารับโรงเรียนที่ว่า อ่าเด็กที่อยู่ไกลจากโรงเรียนนะจะมีรถเมล์นี่เขาจะไปส่งตามสถานที่นะที่ป้ายรถเมล์นะคะ ทุกท่านเนาะ แล้วก็เป็นฟาร์มสวยมากนะคะ ทุกท่านเนาะ แล้วก็นี่ที่ที่นั่งรอรถเมล์นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกตึกหนึ่งนะคะ ตึกก็ข้างล่างข้างล่างนี่ก็จะเป็นพวกการวิชานะวิชา วิชาที่ว่าการเรียนดนตรีหรือทำอาหารหรือจะมีหลายวิชาให้เลือกนะข้างล่างนะแต่ข้างบนก็จะเรียนนะคะ ทุกท่าน แล้วก็จะมีสนามฟุตบอลเล็กๆให้เด็กเขาเล่นกันนะคะ ก็มีอันนี้ด้วยนะคะแล้วมีที่ออกกำลังกายนะคะ อยากออกก็ออกได้อย่างเราเงี้ย เสาร์อาทิตย์อยากมาเล่นอย่างงี้ก็มาได้มาเล่นที่ออกกำลังกายนี้นะคะ ทุกท่านเนาะ อืมก็เล่นได้นะคะ นี่ก็จะเป็นโรงเรียน ยาวไปข้างหลังนู้นนะคะ ยาวไปอีกนะคะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ ทุกท่านเนาะ ยาวไปข้างหลังนี่ก็จะเป็นตึกก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะคะ เป็นรุ่นนี้จะเฉพาะตรงนี้จะเป็นเฉพาะ เฉพาะอะไรอะเฉพาะที่ว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขึ้นไปนะ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นของของรุ่นรุ่นเล็กนะรุ่นเล็กที่เข้ามาใหม่หรือว่าปี ปีหนึ่งสองปีอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะเป็นอันนี้ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบ เวลานักเรียนเขามีกิจกรรมคอนเสิร์ตแสดงอะไรนี่ก็เป็นจะเป็นตรงนี้นะคะ ทุกท่าน เป็นตรงนี้เนาะเนี่ย เวลาจะแสดงคอนเสิร์ตหรืออะไรเนี่ย พ่อแม่เขาก็จะ มาดูนะจะเป็นข้างล่างก็เป็น มีเวทีมีอะไรใหญ่แล้วก็ให้ สำหรับพอสำหรับพ่อแม่พ่อแม่ที่เขามาดูลูกๆเขาแสดงคอนเสิร์ตกันนะคะ ทุกท่านนะคะ